Excavator before, look at excavator you see before excavator now?
Yes.
Look at.
Yes ลูก วันนี้บรรยากาศดีดีค่ะทุกคน
No, look. See excavator?
Yeah. โอ้ค่ะ beautiful ค่ะ I like this ค่ะรัก Red color. I like this.
Yeah,
I like this. Baba don't like any like.
Oh, how about this one?
Baba speak I don't like.
How about white color?
เอาไปครับโอเคโอ้ย
Oh, white color cowboy.
ออปิกัสเน่าแล้ว ออปิกัสเน่าแล้ว โอ้ ต้นหม่อนนะคะ ต้นหม่อน ต้นใหญ่เลยนะคะ ต้นนี้ อันนี้ก็คือต้นใหญ่เพิ่นเลยนะคะ มูนเบอรี่ ต้นมูนเบอรี่ มอนเบอรี่ มูนเบอรี่หรือมอนเบอรี่เนาะ มอนเบอรี่นะคะ อิวอิวขี้ มื้อนี้แดดบ่ค่อยร้อนนะคะ บรรยากาศดีค่ะ คาดว่าฝนสิตกนะคะ บรรยากาศแบบฝนใกล้สิตกอะค่ะ เป็นร่มรื่นร่มรื่นจักหน่อยนะคะ แดด มื้อนี้พาน้องอิซ่าออกไปย่างเล่นรีแลกซ์ก่อนค่ะ ผ่อนคลาย เพราะว่าบ่ได้ออกจากบ้าน ประมาณ3มื้อรู้สึกอึดอัด <laughs> ประมาณ3-4มื้อพันบ่ได้ออกไปแบบไปย่างเล่นโดนๆแล้วพันอึดอัดค่ะทุกคน อึดอัดหงุดหงิด <laughs> อารมณ์บ่ดี ก็เลยพากันออกมาเล่นนะคะ ออกมาย่างรีแลกซ์ผ่อนคลายบ้างเนาะ จะได้สดชื่น Bird, you hear voice ไหม Bird? Why your clothes go down, go down? อิซ่าสวัสดีครับสิลูก สวัสดีครับสิ อิซ่าสวัสดีครับสิ คือว่าคอยแท้ฮะ คือว่าคอยแท้ <laughs> Speak, you speak little little. Why you speak little? I don't know. อ่ะอิซ่าสวัสดีครับสิ
สวัสดีครับ
No see อิซ่านะ <laughs> No see อิซ่า
No see. Make wrong way.
No, only speak, only speak your voice ลูก
Oh, okay.
โอ้ลมเย็นสบายค่ะทุกคน คิดว่าผิดที่ออกมาย่างเล่น สดชื่น สดชื่นดีค่ะ หงุดหงิดเป็นอึดอัด เป็นอึดอัด เป็นหงุดหงิดอยู่บ้าน อากาศร้อนเนาะค่ะ 2-3 มื้อที่ผ่านมาแดดร้อนแฮงพันก็เลยแบบ อยู่บ้านแล้วเปิดแอร์ค่ะ เปิดแอร์แล้วมันเป็นอึดอัดค่ะ มันบ่คืออากาศแบบ ธรรมชาติ มันไม่เหมือนอากาศแบบธรรมชาติค่ะ คนน่ะลมได้ยินเสียงลมบ่คะ ลมเย็นดีดีทุกคน ร่มรื่นลมเย็นสบาย เดี๋ยว สิพาน้องอิซ่าไปซื้อของนะคะพันก็เลย แวะถ่าย บรรยากาศมาให้รับชมนะคะช่วงนี้ค่ะ ลมๆค่ะทุกคนลมๆแล้ว <laughs> บ่แม่นช่วงนี้มื้อนี้นะคะ มื้อนี้เป็นลมๆฝนแบบ ฝนสิตกนะคะ โอ้เพิ่นมาวางขายถุงเท้า ถุงเท้ามาวางขายช่วงนี้ถุงเท้าก็คือสิขายยากจักหน่อยเพราะมันร้อน ก็ถูกๆนะคะ ถ้าอยากซื้อแบบว่าราคาถูกๆก็มาซื้อ ช่วงนี้ล่ะค่ะ ซื้อตุนไว้ <laughs> ซื้อตุนไว้เนาะค่ะ ช่วงนี้ต้นหม่อนนะคะต้นมอนเบอรี่นะเพิ่นก็สิออกลูกหลายนะคะเป็นหน้าของเพิ่นนะคะมอนเบอรี่แล้วก็ออปิกัส หน้าผลไม้ล่ะค่ะช่วงนี้ ถ้าไปเบิ่งน้ำสวนก็สิหลายนะคะแอปเปิ้ลนะคะ แอปเปิ้ลนะคะออกเต็มไปเบิดแล้วค่ะ You go down again. <laughs> Hood, I make hood for you. Hood. Nothing to. No, windy come. ว่าสิมาซื้อของ market นะคะแต่ว่า ย่างไปย่างมาย่างเลยไปก็ได้ ย่างเลยไปจักหน่อย ครับครับ ฟาดลูก ย่างเลยไปจักหน่อย ไป อยากไปซื้อ เสื้อผ้าค่ะอยากไปซื้อเสื้อผ้า จะไปซื้อเสื้อผ้า แป๊บหนึ่ง สิเว้าเรื่องหยังให้ฟังนะคะ คนตุรกีนะคะโดยไอ้ผู้ชายนะคะผู้ชายนะถ้าเขาเห็นเฮาเหลียวเบิ่งเพิ่นน่ะเพิ่นสิเข้าใจว่า เฮาสนใจเขาทันทีเด้อค่ะทุกคน เป็นอิหยังที่แบบว่าโอ้ย คือเหลียวเบิ่งถ้าเหลียวเบิ่งยิ้มให้บ่ได้นะคะ เพราะว่า ผู้หญิงบ้านนี้เพิ่นก็สิแบบว่า บ่เหลียวเบิ่งแล้วก็บ่ยิ้มให้ผู้ชายอย่างประมาณนี้แหละค่ะ ก็เป็นธรรมเนียมของเพิ่นเนาะ เพราะฉะนั้นเวลาเฮามาแล้วเฮาแบบว่า คนไทยอะยิ้มแย้มแจ่มใสแม่นบ่ค่ะ เขาก็สิมองว่าเฮาสะดิดสะดิ้ง เขาก็สิคิดว่าเฮาให้ท่าเขานะคะ ผู้ชายบ้านนี้นะคะ <laughs> โอ้ย พันมาตอนแรกพันก็บ่รู้นะคะว่าเป็นหยังมันคือแบบย่างนำจีบเฮาหลายแท้ แบบว่า เห็นเฮาเหลียวเบิ่งจั่งซี้กะ เห็นเฮาเหลียวเบิ่งจั่งซี้กะเพิ่นก็คิดว่าเฮาสนใจเพิ่นแล้วจั่งซี้นะคะ โอ้ flower สวยไหมลูก
Yeah.
พาลูกย่างชมบรรยากาศธรรมชาติ
Yeah, I noticed flower.
So beautiful look.
It's honey flower.
Yes, butterfly. You hot ไหม
Look at this honey flower.
You hot ไหม You can take off นะ
Why?
You hot ไหม
You for you, you take off the flowers and a teapot.
นั่นแหละค่ะเว้าสู่กันฟังเนาะ ถ้าแบบว่าคนมาใหม่ๆก็สิบ่รู้ว่า การที่เราไปเหลียวเบิ่งผู้ชายเฮ็ดให้เขาคิดว่า โอ้ นกบินเต็มเลยค่ะเฮ็ดให้เขาคิดว่าเฮามักเขาจั่งซี้นะคะ โอ้ นกมาเต็มเลยว่า Is a bird mud bird come look.
Yeah.
How they come นะ bird look.
Yeah, how they come now?
เหลียวเห็นบ่เนาะค่ะบ่แน่ใจว่าเหลียวเห็นบ่นะคะ นกนกมาเต็มเลย
They come marshmallow.
Birds come much. Birds come much. โอ้ Go go fast fast เอาไป come เอาไป come <laughs> มาพาน้องอีสา You want go market? You want go market?
No,
Something? Look something ไหม
my
How do we only look ไปไหม
No.
When we come back we can go ได้ไหม
Yes.
พาเด็กน้อยย่างเล่น
Look at that, Baba can buy this cat.
Yes, very good.
Yeah, looking good.
How you can buy?
This have melon now.
ร้านขายยานะคะ ร้านขายยา แถวบ้านพันก็ถือว่าสะดวกสบายทุกอย่างนะคะ ร้านขายยา โรงพยาบาลอยู่ติดกัน โรงเรียนก็หลายนะคะ เพราะอยู่ตรง center นะคะ ก็เลยแบบสะดวกสบายทุกอย่างเนาะค่ะเนาะ แต่อาจจะเป็นแบบชุมชนน้อยๆจักหน่อยนะคะ เป็นชุมชนน้อยๆดอกไม้สวยจังเลย Beautiful ไหมลูก flower look.
Yeah.
ดอกไม้สวยๆค่ะทุกคน มาถ่ายบรรยากาศชุมชนฮาดิมคอยให้รับชมนะคะ บรรยากาศสวยๆ ดอกไม้สวยๆนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจเลยค่ะ บรรยากาศแถวบ้านเฮาก็ประมาณนี้ค่ะ